ซึ่งศึกษาธิการจังหวัดพิจิตรครับเขาเตรียมคัดเลือกนักเรียนทุนพระราชทานรุ่น
ค่ะ
14 ประจำปี 2565 ครับภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร นายธวัชชัยเลี้ยงประเสริฐนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับประชุมคณะกรรมการโครงการทุนการศึกษาภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือว่ามทส.นะครับโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิจิตรแจ้งปฏิทินการคัดเลือกนักเรียนทุนพระราชทานพร้อมเชิญชวนสถานศึกษาทุกแห่งครับร่วมส่งรายชื่อนักเรียนผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกภายในวันที่ 25 มีนาคม 2565 นะครับ จากนั้นในวันที่ 4-8 เมษายนนี้ครับก็จะมีการกำหนดลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อตรวจสอบข้อมูลเชิงประจักษ์แล้วก็ดำเนินการสรุปผลการคัดเลือกนักเรียนทุนมทส.รุ่นที่ 14 ประจำปี 2565 ของจังหวัดพิจิตรต่อไปครับ
ค่ะ ทั้งนี้ระหว่างปีการศึกษา 2552 ถึง 2564 ค่ะ ทางจังหวัดพิจิตรเองเนี่ยมีนักเรียนเข้าเฝ้ารับทุนมทสรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย 26 รายด้วยกันค่ะ